เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะโอเคครับเรามาต่อกันที่ข้อสี่นะข้อสี่บอกว่าชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ระเบียงชั้นที่สิบห้าของตึกแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่บนฝั่ง ที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเล ห้าจุดสองห้า เมตรอ่ะตัดแค่นี้ก่อน เรามาวาด sea level กันก่อนหรือระดับน้ำทะเล อ่ะพี่ลืมเปิดอีกแล้ว อ่ะ sea level นะจ๊ะอ่ะ อันนี้คือระดับน้ำทะเล อืม sea level อ่ะโอเค ทีนี้พี่ก็บอกว่า เหนือระดับน้ำทะเล ห้าจุดสองห้า เมตรอ่ะดังนั้นพี่ลากขึ้นไปก่อน ลากขึ้นไปก่อนอีก ห้าจุดสองห้า เมตร ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะพี่บอกว่าไอ้เจ้าเนี่ยประมาณ ห้าจุดสองห้า เมตร นะจ๊ะ อ่ะ อ่ะเขียนไว้ตรงไหนดี อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลากออกมานิดนึงแล้วกันจะได้เขียนได้นะครับ อ่ะประมาณนี้ อ่ะเจ้าเนี่ย ห้าจุดสองห้า โอเคทีนี้ตึกต่อไปเป็นตึกสูงสิบห้าชั้นแล้วตอนนี้ตึกต้องสิบห้าชั้นนะครับพี่ก็ ลากลงไปลากลงไป ฟืบอ่ะ ฟืบแล้วก็ฟืบอ่ะประมาณนี้สิบห้าชั้นพี่พี่เอาแบบคร่าวๆนะ อ่ะแต่ถามก่อนว่าสิบห้าชั้นเนี่ย ใช่สิบห้าคูณ สี่จุดห้า หรือเปล่า เพราะว่าเขาบอกว่าอะไรแต่ละชั้นสูง สี่จุดห้า เมตร ใช่ไหม อ่ะ ดูนะสมมุติอันนี้อัน อ่าอันนี้ชั้นหนึ่ง อันนี้ชั้นหนึ่ง อ่ะอันนี้ชั้นสองอันนี้ชั้นสามแต่ละชั้นสูงเท่าๆกันนะ แต่ถามว่าไอ้สามชั้นนี้มันสูงเท่าไหร่ ระยะละระยะระหว่างชั้นน่ะมันมีแค่สองมันมีแค่สองตัวเองนะ เออ ต้องระวังดีๆนะดังนั้น อันนี้เป็น สี่จุดห้า คูณสิบ สี่จุดเจ็ดห้า คูณสิบสี่นะคือมีแค่สิบสี่ สิบสี่ สี่คูณกับ สี่จุดเจ็ดห้า นะเอออันนี้ต้องระวังนะเข้าใจเนอะเพราะว่ามันมีแค่สองช่วงอะ ในสามชั้นดังนั้นสิบห้าช่วงก็มีแค่สิบสี่ สิบสี่ช่วง พี่ก็บอกว่าโอเคดังนั้นตึกสิบห้าชั้นสูง เท่ากับสิบสี่คูณกับ สี่จุดเจ็ดห้า ซึ่งมันจะได้ค่าออกมานะครับ อยู่ที่ หกสิบหกจุดห้า เมตร อ่ะ ตอนนี้พี่รู้แล้วว่าตึกสูง หกสิบหกจุดห้า พี่ก็บอกไป อ่ะ เจ้านี่ หกสิบหกจุดห้า โน้ตเอาไว้นะครับ แล้วทีนี้ยังบอกต่ออีกว่าชายคนนี้สูง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร แสดงว่า และไอ้ชายคนนี้ยืนอยู่ตรงไหน ยืนอยู่ระเบียงชั้นที่สิบห้า คือ อ่ะ ตอนนี้คือสูงที่สุด คือตึกจะสูงเท่าไหร่ก็ว่าไป แต่พี่ก็วาดแค่สิบห้าชั้น เพราะว่า เออ เราสนใจแค่ถึงชั้นที่สิบห้า พี่ก็จะแอสซูมว่า เออ งั้นตึกก็สูงไปสิบห้าชั้นแล้วกัน เออ แล้วเจ้าผู้ชายคนนี้ก็ยืนอยู่บนชั้นสิบห้า พี่ก็วาดคนขึ้นมาคนนึง อ่ะ พี่ก็บอกว่าเจ้าเนี่ย สูง หนึ่งจุดเจ็ดห้า อ่ะ หน่วยเป็นเมตรหมดเลยนะที่พี่เขียน แล้วเขาบอกว่าไง มองเห็นเรือสองลำจอดอยู่ในทะเลเป็นมุมก้ม สามสิบ และ หกสิบ ตามลำดับ อ่ะ พี่ก็โอเค นี่เลย ก็ลากลงมา ก็ลากลงมา ต้องมีอันนึงใกล้ อันนึงไกลถูกไหม เออ อ่ะ แล้วดูนะ มุมก้มนะ อันนี้มุมก้มนะ ไม่ใช่มุมเงยแล้วนะ ต้องดูดีๆแล้วนะ อ่ะ ระดับสายตาพี่วาดเป็น เป็นรูปนี้เอาไว้เห็นไหม เนี่ย เออ ดูนะ มุมก้ม สามสิบ แสดงว่า เนี่ย ก้มลงไป สามสิบ ที่เหลือก็คือ หกสิบ ไง ก้มลงไป หกสิบ แสดงว่าที่เหลือคือ สามสิบ ไง อ่ะ ดังนั้นพี่ก็บอกว่า สองมุมเนี้ย แบ่งกันคนละ สามสิบ อ่ะ โอเคนะ แล้วเจ้าเนี่ย ก็ตั้งฉาก พี่เรียกนะ พี่เรียกชื่อเจ้านี่ว่า x และเรียกทั้งหมดตรงนี้ว่า y โอเคไหม อันนี้คือเรือสองลำนะ อ่ะ เรือ เรือพี่แทนเป็นจุดดำ อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ไปยังไงต่อ ไปยังไงต่อ เราต้องหา x กับหา y เพราะว่าเขาถามอะไร ดูโจทย์ก่อน เรือทั้งสองลำอยู่ห่างกันประมาณกี่เมตร แสดงว่าเราต้องเอาทั้งหมดคือ y ลบกับ x แล้วเราจะได้ระยะห่างระหว่างสองลำ อ่ะ ตอนนี้เราได้ความสูงทั้งหมดเท่าไหร่ อืม ดังนั้นสูงรวมเท่ากับ หกสิบหกจุดห้า เนี่ย บวกกันให้หมดเลย หนึ่งจุดเจ็ดห้า บวก ห้าจุดสองห้า เนี่ย เออ ก็จะได้ค่าอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดห้า เมตร อ่ะ แสดงว่าถ้าพิจารณาสามเหลี่ยมใหญ่ตรงเนี้ย ส่วนสูงตรงเนี้ยคือ เจ็ดสิบสามจุดห้า นะ โอเคปะ เออ ส่วนสูงคือ เจ็ดสิบสามจุดห้า นะ ทีนี้เรามาดูที่สามเหลี่ยมรูปเล็กดีกว่า ตรงนี้นะครับ เรามาโฟกัสที่สามเหลี่ยมรูปเล็กตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะ เราจะใช้ แทน สามสิบ ข้ามส่วนชิด อ่ะ เพราะเรารู้ทั้งสอง เรา เราอยากหาข้าม แล้วเรารู้ชิด ใช่ไหม อ่ะ ดูนะ แทน สามสิบ เท่ากับข้ามคือ x ส่วนด้วยชิดคือ เจ็ดสิบสามจุดห้า ที่เราหาออกมา ดังนั้น x ของเราเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสามจุดห้า แทน สามสิบ อ่ะ ซึ่งค่า x เนี่ยมีค่าประมาณ สี่สิบสองจุดสี่สามห้า อ่ะ เขียนสามใหม่ เมตร อ่ะ ตอนนี้เราได้ x แล้วนะ ตอนนี้เราได้ x แล้ว ทีนี้ต่อมาหา y แล้วถามว่าหา y หายังไง เปลี่ยนรูปสิ โฟกัสที่สามเหลี่ยมรูปใหญ่ซะสิ เห็นไหม เราก็จะได้ y เป็นค่าเหมือนกัน แล้วชิดตรงนี้เราก็รู้ว่ามันคือ เจ็ดสิบสามจุดห้า เท่าเดิม ถูกไหม เออ ทีนี้ก็บอกว่า โอเค ได้ เปลี่ยน เป็น แทน หกสิบ เท่ากับข้ามคือ y ส่วนชิดคือ เจ็ดสิบสามจุดห้า พี่ก็จะได้ y ออกมาเป็น เจ็ดสิบสามจุดห้า แทน หกสิบ ใช่ไหม อ่ะ ก็จะมีค่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสาม เมตร นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นคำตอบของ y นะครับ อ่ะ ได้ y ออกมาประมาณเท่านี้ ทีนี้เขาถามอะไร เขาถามว่าเรือทั้งสองลำเนี่ยอยู่ห่างกันประมาณกี่เมตรใช่ไหม พี่ก็บอกว่า อ่ะ ดังนั้น เรือทั้งสองลำอยู่ห่างกันประมาณ อ่ะ y ลบ x ใช่ไหม เอา y ลบ x ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสาม ลบกับ สี่สิบสองจุดสี่สามห้า หน่วยเป็นเมตร ซึ่งเมื่อลบเลขออกมาเนี่ย ก็จะได้ค่าอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสี่จุดแปดหกห้า เมตร นั่นเองเป็นคำตอบของข้อนี้เรียบร้อยเลย เห็นไหม ตอนนี้เราได้คำตอบแล้วว่าเรือสองลำเนี่ยอยู่ห่างกันประมาณ แปดสิบสี่จุดแปดหกห้า เมตร ถูกไหมครับ อ่ะ โอเคเนอะ ก็ประมาณนี้นะละกันสำหรับข้อสี่ เห็นไหมว่าสุดท้ายเนี่ยการหาการทำโจทย์ตรีโกณมันก็วนอยู่แค่เรื่องเดิมๆ เราเราก็โฟกัสที่สามเหลี่ยมรูปแรก แล้วเอาความรู้จากสามเหลี่ยมรูปแรกที่เราได้หรือคำตอบจากสามเหลี่ยมรูปได้รูปแรกที่เราได้เนี่ยไปใช้ในสามเหลี่ยมรูปที่สองเพื่อหาสิ่งที่เราต้องการ แล้วสุดท้ายถ้าเราได้อะไรครบแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันไปต่อของมันได้เอง เออ แล้วเนี่ยเห็นไหมสุดท้ายเราจะได้คำตอบออกมาเนี่ย y ลบ x เห็นไหมคำตอบเนี่ยมาจากสองสมการเลย มาจากสองสามเหลี่ยมเลยนะครับ ลบกันก็จะได้คำตอบเป็น แปดสิบสี่จุดแปดหกห้า เมตร นั่นเอง โอเคสำหรับข้อสี่ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผม เรียบร้อย
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กดปุ่มกระดิ่งให้ดังกรุงกรุงกริ๊งกริ๊งตอนความรู้เรื่องใหม่มา ไหนล่ะปุ่มกระดิ่ง โหเจอแล้ว เย้ กดสิคะ